สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ วันนี้ หมายใหม่เลยครับ ดูครับ หมายใหม่ครับตัวนี้ แต่ว่าได้ข่าวว่าคลองนี้เขาชอบลงตะข่าย แล้วก็มีเรือวิ่งด้วยครับ เช่นเคยครับวันนี้ ตกปลาครับ วันนี้มาแบบ หน้าดินครับ มาแบบตกหน้าดินครับตะกร้อครับวันนี้ครับ ตามครับ ตะกร้อครับวันนี้ ก็ตามฤดูกาลครับ ใกล้ น่าจะลมหนาวนิดหนึ่งครับ ลมเย็นๆครับ ลมแรงมากเลยครับ ดูครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ป๋องอีสาน Channel ครับ เหมือนเดิมครับ ว่างๆก็ตกปลาครับ ก็ผ่อนคลายกันครับ ผ่อนคลายกัน ตกปลาคลอง ก็ไม้นี้ก็ดีครับ มีผักตบผักอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ เงื่อนไขเราก็เหมือนเดิมครับ นี่ก็มะพร้าวคั่วครับ ก็นมนมปังบด แล้วก็รำรำรำคั่วครับ แล้วก็รำคั่วเหมือนเดิมครับแค่นี้แหละครับ แต่พลาดไม่ได้อย่าลืมไข่ครับ ทำตามเขาครับเห็นอยู่ใน YouTube อยู่ทำเหมือนเขาครับ ดีก็ตกปลาเล่นกันครับว่างๆผ่อนคลายครับ แล้วก็โต๊ะนั่งครับ โต๊ะพับได้ นี่ครับ เหมาะกับการตกปลามากเลยครับ นี่ก็ซื้อมาเจ้า ร้อยกว่าบาทครับ แล้วแต่ แล้วแต่ บางร้านครับบางร้านเออบางเจ้าครับขายถูกวันนี้ก็มีครับ สั่งมาจาก ติ๊กต็อกครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ราคาก็ ร่มก็ อยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทครับ เหมาะ กับการตกปลามาก แต่ของผมนี่หักเลยครับพี่ หัก ร่มผมหักแล้วครับ เจอลม ทานลมไม่ได้วันนั้นลมแรงมากเลย หัก ก็เอาอย่างนี้ก่อนนะครับก็ยังไม่มีงบ ประมาณ ครับ ก็ ติดตามครับ นะครับติดตามกันครับเริ่มแล้วครับ ก็ ลมแรงมากครับวันนี้ ลุ้นกันครับ ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า ก็น่าจะเข้า ฤดูหนาวแล้วนะ ติดตามครับ เวลาก็ประมาณ สิบโมงครับ ก็ เปิดหน้าร้อนไว้ ดูปลาใหญ่ ดูปลาใหญ่ ลงไป มาแล้ว โอ้โห มาแล้ว ดูนะครับ มาแล้ว โอ้โห ดูครับดูครับ อ๋อสวายสวาย สวาย สวายครับ เข้าเลย มาแล้วครับ สวายแล้ว อย่า ครับ เพียนครับ ใสสวยครับ เพียนครับ นะครับตัวนี้ครับ อยู่ไหมครับ เหมือนเดิมครับ อยู่ไหมครับ อยู่ อยู่ครับ โอ้เพียนครับอยู่ครับ เพียนครับ เพียนครับ ใสสวยเลยครับ ก็ สวัสดีครับ กลับเลยครับ ก็ได้ปลา สี่ตัวครับวันนี้ ก็คลองนี้ก็ น่าจะคนตกบ่อยปลาไม่ค่อยกินครับ มันน่าจะ โดน ปลาไอ ติดเบ็ดเล็กรุดหลุดปลาไม่ค่อยกินเลย แต่คลองนี้เขาว่าปลานิลเยอะแต่ปลานิลยังไม่ได้กินเลย ยังไม่ได้ตัวสักตัว โอกาสหน้ามาใหม่ครับคลองนี้ครับ แล้วครับ ดูปลากันครับ นี่ครับได้สี่ตัวครับ ก็พอต้มอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ กลับแล้วครับ